หากคุณเบื่อเกมคลิกเดียวแล้วไม่เปลี่ยนชีวิตสักที กดเท่าไหร่ มันก็ยังได้เท่าเดิม เอางี้ไหมครับ มาเจอกับเกมนี้เลยกับ Oasis เกมที่ทำให้เรานั้นฟาร์มจนลืมว่ามีเกมนี้ เอาละครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าเกมนี้มีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับ เรามาดูตัวเกมมันก่อนนะ คือเกมตัวนี้สามารถคลิกแล้วก็เข้าไปเล่นได้แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือภาพที่ผมเข้าไปเล่นแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพแบบพิกเซลนะครับ ที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปเพลิดเพลินนะครับ กับการ โลดแล่นนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีป้ายโฆษณานะครับ ผมคิดว่าเป็นการขาย mark นะครับ landmark เนี่ยครับ แล้ว ตัวเกมนะครับ มันจะมีความหลากหลายนะครับของเรียกว่า pool ก็ได้นะครับ มันเหมือนกับว่า ตอนนี้เนี่ยหลักๆตัวเกมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับ โครงการ Oasis คืออะไรนะครับ ก็คือในฐานะที่เป็นผู้ชื่นชอบนะครับ แล้วก็มีความฝันนะเขาก็เลยว่าเสนอสิ่งแวดล้อมนะครับที่ แบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับการรวมตัวนะครับ เป็นกลุ่มเมืองนะที่จะมีเหล่าประชากร Oasis นะครับ หรือว่าเป็น community ที่ทำให้คนเนี่ยมาเชื่อมต่อนะบนโลกแห่งโลกเสมือนในนี้ครับ เมืองของ Oasis จึงได้ดำเนินขึ้นจะอ่านเพิ่มเติมก็ได้นะ เขาร่วมกับเรามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยครับ มีการทำฟาร์มครับ ทำฟาร์ม ก็คือ Oasis เนี่ยโปรเจกต์นี้นะ ก็คือจะทำให้เรารู้สึกแบบเพลิดเพลินนะครับ ไปกับการทำฟาร์ม แล้วก็DeFi นะครับ มันจะมี DeFi ด้วยนะเกมนี้เป็นการผสมผสานระหว่าง DeFi แบบ ก็คือเป็น DeFi แบบเล่นเกมนั่นแหละแล้วก็ทำฟาร์มนะครับ มีโหมดหลากหลายนะครับ อันนี้จะมีโหมดแบบ มีเมืองแต่ละเมืองด้วยนะ แล้วก็ มีการทำภารกิจต่างๆ ภายใน Oasis แห่งนี้นะ มีตกปลาด้วยเห็นไหม แล้วก็เคาน์เตอร์แรกนะครับ ที่เขาทำก็คือ โครงการ Oasis อ๋อ ไอส่วนนี้น่าจะผ่านไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นส่วนของเล่นเกมนะครับ นี่ไง จุดเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้เป็นเคาน์เตอร์2แล้วนะครับ จุดเริ่มต้นอันแรกไปแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะมีการเปิดตัว PVP MVP นะ แล้วก็การสนับสนุนผู้เล่นหลากหลายคนขั้นพื้นฐาน เปิดระบบแชทของเราคือมันก็มีแล้วนี่ เปิดระบบแชทนี่ ระบบแชท แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะ น่าน้อยใจจังเลย มีแต่ภาษาอังกฤษ จีน อินโด แล้วก็เกาหลี 안녕하세요 เฮ้ย แล้วภาษาไทยล่ะ อาริกาโต ก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวต้องรอก่อน อ่ะ เราดูเคาน์เตอร์3นะครับ เป็นการรวมของ Dev Deck นะครับ แล้วก็การออกแบบโลกของเกมเมล็ดพันธุ์ส่วนตัว AirDrop อ๋อ จะมี AirDrop ด้วย เดี๋ยวต้องรอกันนะครับ โอ้โห ดูทีมเลยครับ แม่ หน้าตาทีม น่าคบหาชิเป่งเลย ดูหน้าตาสิครับ โอ้โห แม่เจ้า อันนี้ก็คือเป็นผู้สนับสนุนนะครับ เราจะสังเกตนะว่าทำไมเขามีผู้สนับสนุนที่ลงไปอยู่ในนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเกมของเขาด้วยนะครับ มี Binance ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นอะไร คลิกได้ไหม คลิกบอได้อะคลิกบอได้ไม่เป็นไร อันนี้คลิกได้แล้ว อันนี้มีแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเกมแบบว่า Oasis 888 นะครับ <laughs> แปลได้ด้วยนะ นี่เป็นไง เพราะมันเป็นเกมเว็บไง ผมก็จะดูได้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ นี่ผมสามารถกดดูได้ เอาอย่าเป็นอย่างนั้นสิ เขาบอกว่าให้แข่ง อันนี้มันเป็นการแข่งนะครับ แข่งขัน ถ้าเรา buy เราก็ต้องไปกดตรงนี้ครับ เป็น swap เราต้อง swap เหรียญก่อน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ swap ผมเข้ามาชิมลางมาดูก่อน มีเพลงด้วยนะครับ ชิวๆ ปั๊บปั๊บ อันนี้เป็นแบบโฆษณานะครับ <laughs> อันนี้ยังกดอะไรยังไม่ได้นะ พอดีว่าเกมเพิ่งเปิดนะครับ นี่ครับ เจอคนอื่นได้ด้วย ก็คือโปรเจกต์แรกเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อาจจะต้องรออัปเดตในเคาน์เตอร์3นะครับ ตอนนี้เคาน์เตอร์แรก เคาน์เตอร์2ก็ผ่านมาแล้วใช่ไหม ยังไม่มีอะไร ตอนนี้ก็จะมีแก่ DeFi นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ swap นะครับ แล้วก็มา stake ตรงนี้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ใช้เวลา 1 ปีนะครับ นี่ อ้าวทำไมเหลือ 180 วัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หรือมันมีให้เลือก เราจะใช้ BNB นะครับ นี่เป็น BNB นี่ครับ แต่ว่ามันใช้แบบ stake ในคอมครับ เอ้ย stake ผ่านภายในเกมเลยครับ ส่วน APR นะครับ จะอยู่ที่ 443% โห ใช้เยอะใช้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราดูเห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ ก็คือมันกำลังจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ในส่วนของการ stake นะครับ เราสามารถที่จะเอาตัว BNB นะครับ ไป cross กับตัว Oasis แต่ต้องดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว BNB เนี่ยค่อนข้างอาจจะมีการแกว่งแล้วก็ตัว Oasis เองด้วยนะ เมื่อกี้ยังเห็น 180 วันแวบๆเลย อยู่ไหนนะ เมื่อกี้เห็นอยู่นะ เอ้ย หรือว่าเลือกตรงนี้ได้ อ๋อ นี่ไง 90 วัน รู้สึกว่ามันจะสามารถกดเลือกได้ครับ มันมีหลายอัน มีหลายพูลนะ เป็นการ stake อันนี้ 360 แล้วก็ หรือว่ามันเลือกหลุม มันมีฟาร์ม นะเมื่อกี้เห็น90อันไหนว่า น่าจะอันนี้ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน อันนี้แหละ มันมีทั้งหมด3อันนะครับน้อยสุดน่าจะ90วัน90วันได้แค่20นะครับก็ถามว่าเต็มหรือยังครับเกือบแล้วครับเกือบเต็มแล้วเนี่ย เฮ้ย 100% ละ เอ้ยยัง 97% ก็เหลืออีกแค่ ประมาณ 2.2 อะไรอย่างงี้นะ <laughs> เหลือน้อยมากครับ เอ้า ถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากจะแบบมา stake ครับเรารอได้นะก็ stake ก่อนเนาะเพราะว่าเกมมันอาจจะต้องใช้เวลา คือจริงอ่ะเขาอาจจะเปิดแบบ หมายถึงว่าในเคาน์เตอร์ต่อไปอาจจะเปิดตั้งแต่เดือนที่แล้ว ในการที่จะในเคาน์เตอร์แรกนะครับเขาเปิดเดือนที่แล้วในการที่จะให้คนเนี่ยมาขอ whitelist นะครับแล้วก็ในส่วนของ เคาน์เตอร์2นะครับก็ จะเป็นส่วนของการเล่นเกมนี่แหละแล้วเคาน์เตอร์3เนี่ยก็อาจจะยาวไปถึงปีหน้าเลยนะครับเพราะว่า เหมือนตัวเกมก็ต้องเตรียมหลายอย่างแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างมีอะไรครบแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีแบบฉากต่อสู้อย่างนี้ด้วยนะคือเข้าไปฟาร์มครับเป็นการเก็บเหรียญ ก็อาจจะต้องรอนะครับในช่วงของเขาเรียกว่า MVP ที่แบบว่าเขาจะมีการเปิดเนี่ยครับเขาก็มีตัวอย่างให้ดูนะ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถทำอะไรได้เยอะนะครับตัวเกมก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับคือเหมือนคล้ายๆกับเกม C-Pan เลยครับเอามาแบบ stake ก่อนนะแล้วก็รออันนี้เป็นผู้สนับสนุนนะครับเขาจะเอาผู้สนับสนุนเนี่ยเข้ามาอยู่ในแต่ละจุดของตัวแลนด์มาร์กนะครับให้แบบว่าเหมือนกับเป็นการขึ้นโฆษณาเป็นป้ายโฆษณาให้อะไรอย่างนี้ครับ ก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเราแลกเหรียญมาแล้วนะครับ เหมือนกับว่าเราไม่อยากให้แบบเหรียญอยู่เฉยๆใช่ไหมอยากฟาร์มเป็น เหรียญ เนี่ยครับตัวของไอ Oasis อะเราก็เอามา cross กันได้ครับอันนี้คือเฉพาะ Oasis อย่างเดียวนะแต่ถ้าเราอยากได้กำไรเยอะๆเราต้องมา cross กับตัว BNB เราจะได้เยอะครับ แต่อย่าลืมครับว่า BNB มันแกว่งนะแต่ถ้าเกิดคนมี BNB อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมว่าจะมา stake อันนี้หน่อย90วันนะครับ90วันก็น่าจะประมาณมกราเลยโอ้โห ไกลเหมือนกันนะ เอ้ยนี่มันเดือนเอ้ยยังไม่ใช่ต้องพฤศจิกาแล้วก็ ธันวา พอดีเลยนะครับ ผมว่าก็จะมา stake ตรงนี้อยู่นะเฮ้ย 200% นี่ไม่ใช่น้อยๆนะเยอะนะครับแต่ ก็เยอะแต่ผม stake เยอะก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้คือมันต้องใช้เงินเยนนะครับในการเข้ามาแบบ stake แต่ถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมว่ามองว่าคุ้มนะเพราะว่าเกมนี้อนาคตแบบไปแรงแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เฮ้ยตอนแรกมันตกไปเหลือเหรียญประมาณเหรียญหนึ่งเนาะมีคนบอกอยู่เนี่ยเกมนี้ Oasis ไปบาทไปประมาณ1เหรียญก็ประมาณ30บาทเนาะตอนนี้ก็ยังไม่แพงนะครับตอนนี้ก็ประมาณ40กว่าบาท ก็ยังพอได้อยู่แต่ปัญหาคือ ตัวเกมตอนนั้นที่ผมยังไม่เข้าพอดีว่าผมอ่ะ ไม่ทัน whitelist แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเหรียญมันต้องลงนะครับ แล้ว พอมันเปิดปุ๊บ มันขึ้นปื๊ดแล้วมันก็เทปึ้งลงมาครับ ผมก็เลยแบบรอดีกว่า คือเกมนี้น่าจะเป็นโปรเจกต์ครับ แต่ว่าคือผมไม่อยากเอาเงินไปจมเยอะไง เพราะว่าเกมนี้ เรายังไม่รู้ไงครับว่ามันเปิดมาจะดีไหม แต่ว่าผมมองนะครับคอนเซปต์แล้วก็ การทำเกมของเขานะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าไปได้อะไปได้จริงๆ เกมนี้ แต่ว่ามันใช้เวลาเล่นไปนิดนึงนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่า ตัวเกมนี้นะครับ อาจจะมีรูปแบบหลากหลายครับ มีทั้งฟาร์ม มีทั้งการเล่นนะ เห็นไหมครับ อันนี้เขามีตัวอย่างให้ดู เวทมนต์ปล่อยบิงบิงบิงวิ่งกระเดี่ยมเลเวซา อันนี้เป็นการผสมมั้ง แล้วก็เข้าไปตะลุย ก็คือคนที่ชื่นชอบแบบว่าเล่นเกมแนว RPG นะครับ บวก Farming นะ แล้วก็บวกDeFi นะ น่าจะชอบเกมนี้กันอยู่ เพราะว่าตัวเกมมันสามารถที่จะเล่นเก็บเลเวล สมมุติว่าบางคนบอก เฮ้ยเบื่อ ขี้เกียจฟาร์มอย่างเดียวอ่ะ อยากไปเก็บเลเวลเก็บเหรียญอ่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ นี่ เห็นไหมครับ เฮ้ยแจ่มเลยเนี่ย เกมนี้น่าเล่นจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างเกมต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เรามาดู title ที่เขาทำไว้ให้เห็นกันก่อนดีกว่า หลังจากที่เราสู้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มากดรับภารกิจนะครับ เป็นเหรียญ ก็คือทำ quest นั่นแหละ แล้วก็ในส่วนต่อไปครับ ก็จะเป็นส่วนของการ ทำ DeFi นะครับ เป็นการ DeFi เหรียญนะครับ คือเกมนี้ผมว่าหลักๆ น่าจะเป็นการทำ quest DeFi แล้วก็การ staking นะ แล้วก็ผู้สนับสนุนเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่ามีกิจกรรมของเขานะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถผลิตเหรียญออกมาได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากๆเลยนะ เนี่ยครับ มันก็ให้ดูว่าเนี่ยมันกำลังมีการเพิ่มปุ๊บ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  project นะครับ ตอนนี้มี IDO อ้าวมันผ่านไปแล้วนี่ โอเคครับ เรามาดูต่อครับ partner ก็ใช้ได้แล้วเนาะ ในส่วนของ ตัวโทเค็นก็จะมีตัวเดียวนะครับ แผนงานประมาณนี้ ภายในปีนี้เนี่ยก็น่าจะได้เล่นแล้วล่ะครับ แล้วก็มีการฟาร์ม มีเห็นปะ Oasis 888 ด้วยนะครับ ฟาร์มเดินพัน อ๋อ มีอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็มีแพลตฟอร์มการให้ยืม มีเกม มีแบบว่าเป็น Financial แบบว่าให้ยืมด้วยนะครับ แล้วก็ การทำงานร่วมกันกับ พวก chain ต่างๆนะครับ ก็ ต้องรอครับ ภายในปี นี้แหละ ผมว่าถ้า staking ตอนนี้ก็น่าจะทันประมาณภายในปีนี้แหละ เพราะว่าดีกว่าซื้อเหรียญ ทิ้งไว้อะเนาะ ใช่ใช่ ทีมงาน อันนี้คือทีมงานนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเอกสารเดี๋ยวเรามาดูครับ อันนี้อีกหนึ่ง feature คืออะไร อันนี้อัปเดต อันนี้น่าจะอัปเดต ล่าสุดละ โอเค ก็ อันนี้เขาพูดถึงตัวคนนะครับ ตัวคนเนี่ยก็เป็น NFT นะตัวเนี้ย ตัวคนเนี้ยไอ้ที่แบบเป็นฮีโร่เวลาเล่นใช่ไหมครับ เป็น NFT ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้มัน เดี๋ยว ถ้าดูนะครับ เกมนี้เนี่ย มันจะเน้นไปทาง DeFi ครับ เป็นแบบว่าเกี่ยวกับ การทำ staking การทำ DeFi เงิน การฟาร์มเงินนะ คือแบบมันเหมือนแบบเน้น เป็นการหมุนเวียนเรื่องของfinancial นะครับ หรือว่าเรื่องของ finance นะครับ เกมนี้นะ ในส่วนของ NFT เนี่ย ก็น่าจะเป็นพวกไอเทมหรือว่าเป็นพวกของต่างๆ หรือตัวละคร ที่แบบว่าเวลาเราไปลงดันอะไรอย่างนี้นะ อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัวเกมยังไม่เปิดอะไรมากครับ มันแค่มีตัวคร่าวๆประมาณนี้ให้ดู แล้วก็ มี staking แค่นั้นเอง ถ้าเกิดใครจะทำ DeFi staking ก็เข้ามาได้เลยนะ สามารถเอามาทำกันก่อนได้นะครับ มีป้าย overview ให้ดูด้วย สุดยอดเลยนะครับ ส่วนคนก็ยังไม่เยอะครับ เพราะว่าตัวเกมยังไม่ได้เปิดอะไรมากนะครับ เป็นเคาน์เตอร์แรกก็มีแค่ staking นะครับ B3 มีทั้งหมด3 pool ครับ แล้วก็3 pool Binance นะครับ กับ3 pool ของ Oasis เอง Binance เนี่ยก็คือเป็นการเอาเหรียญของ 2 เหรียญนี้มา stake รวมกันนะครับ จะได้APR เยอะกว่านะครับ APR เยอะกว่า ก็ เยอะนะ 200% ถ้าเทียบก็ ประมาณ 0.5 ต่อปี เอ้ยไม่ใช่ต่อเดือนพูดผิดนะครับ ประมาณ 0.55 ต่อปี เอ้ยต่อเดือน ต่อปีเนี่ยก็คือ 200% นะครับ ประมาณนี้ เฮ้ยดีนะ ถ้าเกิดไม่เล่นก็ stake ไว้ แต่ว่าต้องเป็นเงินเย็นน่ะ พวกคือเกมอันเนี้ยเป็นเกมแนวแบบว่าต้องมีเงินเย็นๆนะครับ ในการที่จะเอามา stake ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้นะครับ แล้วก็อยากจะลองเนี่ย ก็ลองมาเล่นดูกันนะ เกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนหน้าตา dev ก็อย่างที่เห็นเลย <laughs> เฮ้ยแต่เกมนี้ดี คือ เรื่องของธนมิตรนะครับ เยอะนะ แล้วก็ มีการนำธนมิตรเนี่ย แล้วก็มาจับใส่นะครับ เป็น map ภายใน map นะ แล้วก็จะมีพวกการ staking ต่างๆของแต่ละค่ายอย่างเช่นBSC เนี่ย น่าจะเป็นswap เหรียญหรือว่าอาจจะมีกิจกรรมอะไรของเขาก็ได้นะ อาจจะมีการเสี่ยงทายอะไรอย่างนี้ ยังไม่มานะครับ อาจจะมีเป็น Oasis 888 นะครับ Oasis 888 ก็มีให้เล่นไม่กี่อย่างตอนนี้ ถ้าอยากลองเล่นก็ลองมาดูได้นะครับผม จบด้วยเพลงเพราะๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนการลงทุน แต่ว่าเป็นการแนะนำตัวเกมใหม่ๆนะครับ ส่วนการตัดสินใจเนี่ยก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะครับ ว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุนนะครับ